บนเขาเนี่ยแล้วหมดอาหารที่จะกินแล้วทำไมลุงรู้เรื่องนี้แล้วลุงก็พูดเป็นนัยๆบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปถามพ่อกับแม่เขาก่อนเหมือนลุงพลสงสัยใครสักคนหนึ่งด้วยความเคารพจริงนะฮะมันก็เลยมีการไปคิดต่อโยงกันไปหมดว่าหรือลุงพลด้วยความเคารพนะฮะลุงพลทำหรือเปล่าลุงพลถึงรู้ว่าน้องหมดอาหารแล้วลุงโยนความผิดให้คนอื่นใช่ไหมลุงเลยบอกนี่ไงไอเนี่ยสงสัยตั้งนานแล้ว ทำไมรู้ไหมฮะมันมาสอดรับกับบทให้สัมภาษณ์วันที่เจอศพอันนี้ตอนลุงร้องไห้แล้วลุงหลุดคำพวกนี้ออกมา ตอนนั้นเนี่ยอมรินทร์ทีวีเราตามขึ้นไปบนเขาด้วยฮะตอนเจอศพลุงให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ทีวีแบบไม่เดี่ยวนะฮะลุงบอกว่าเขาคงคับแค้นใจมานานเพียงแต่เขาหาโอกาสที่จะทำกับน้อง คำนี้อีกแล้วฮะมันก็เลยถูกสงสัยว่าลุงรู้เหรอก็ลุงเพิ่งเจอศพทำไมลุงรู้แล้วล่ะลุงโยนไปหาใครแล้วล่ะลองฟังเสียงลุงอีกช็อตหนึ่งในวันเจอศพที่สัมภาษณ์กับอมรินทร์ฮะบนเขาฮะ ภาพบนเขาฮะอีกช็อตหนึ่งครับ ตอนที่ลุงยืนให้สัมภาษณ์กับเราเอาฟังนี้ฮะ
ถ้าขยับเข้ามาก็อยู่ประมาณ2 คนครับที่คุยกัน
อืมสองคนนี้ทำพี่สงสัยสองคนนี้ยังไงบ้างพี่
คือพ่อแม่เขาสงสัยครับ
ครับ
พ่อแม่เขาสงสัยแล้วปรึกษากับผม
ที่สงสัยเพราะอะไรครับพี่ที่ปรึกษากัน
ก็ พอดี มันมีเหตุจูงใจที่ทำให้เขารู้สึกอาจจะรู้สึกไม่พอใจทางพ่อแม่เขา
อืม
คือ ก็ เขาคงจะคับแค้นใจมานาน เพียงแต่เขาหาโอกาส
อืม มานานประมาณกี่ปีพี่
ที่จะทำกับน้อง ก็เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่นานครับ ไม่นานครับ
อืม พอบอกได้ไหมครับว่าเรื่องอะไรครับ
คือมันเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆครับ
อืม
บางทีก็เก็บสะ
ครับ คุณผู้ชมฮะเหมือนลุงในวันที่เจอศพผมย้ำคือ14พฤษภาลุงบอกว่าเขาคงจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้วและให้คนคนนี้ที่จะทำน้องเนี่ยคือเขาคับแค้นใจมานานเดี๋ยวผมจะไปปรึกษาพ่อกับแม่ชมพู่ก่อนในวันเจอศพนะฮะ ทุกคำที่เมื่อกี้เราเปิดขึ้นมาแม่ชมพู่สงสัยฮะถามว่าแม่ชมพู่สงสัยอะไรในคำพูดลุงในวันที่เจอศพวันนี้คุณสาวิตรีวงศรีชาให้สัมภาษณ์ครับกลับไปที่คลิปลุงร้องไห้เมื่อกี้นี่ฮะบอกว่าที่ลุงพลร้องไห้ในการที่เจอศพและพูดว่าน้องชมพู่อดอาหารตายนั้น เอาจริงๆไม่อยากแสดงความคิดเห็นแต่ให้คนดูข่าวเป็นผู้แสดงความคิดเห็นจะดีกว่าแม่น้องชมพู่นะฮะ แม่น้องชมพู่ยังบอกด้วยเนี่ยนะฮะว่ากรณีที่ลุงพลพูดถึงผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนติดยาตัวเองก็ไม่รู้ว่าลุงพลเนี่ยพูดถึงเป็นใครแต่ตัวเองไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยกับลุงพล ไม่เคยพูดเรื่องนี้กับลุงพล อ่ะฟังเสียงแม่สัมภาษณ์ก่อนฮะ
นะครับคือมันจะมีคลิปหนึ่งที่โดนนำเสนอออกไปว่าในช่วงที่วันพบศพน้องลุงพลมีการกล่าวคำที่น่าสงสัยออกมาก็คือว่า
อืม
เขาคงหมดอาหารน้องคงอดอาหารตาย
ค่ะ
ตรงนี้แม่ได้เห็นคลิปบ้างหรือยังครับเบื้องต้น
เห็นแล้วค่ะ
ความรู้สึกแม่ได้ตั้งข้อสงสัยไหมว่าทำไมลุงพลถึงเจาะจงเลยว่าเขาน้องชมพู่เนี่ยอดอาหารตาย
อันนี้แม่ก็อยาก คนในสังคมก็ดูข่าวนะคะแม่คิดว่า คนอื่นๆน่าจะออกความเห็น เกี่ยวกับลุงพลแทนแม่ได้อะ แม่ก็ไม่อยากจะคอมเมนต์ตรงนี้มากค่ะ
เมื่อคืนแม่ดูข่าวใช่ไหมครับ
ดูค่ะ
คือ ลุงพลก็พูดไม่ตรงกัน ตอนแรกบอกว่า ไม่รู้ไม่ได้พูด
อืมค่ะ ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ผู้ชมครับอย่างที่บอกแม่สงสัยว่าลุงพลรู้ได้ไงว่าเรื่องน้องจะอดอาหารถูกไหมฮะ คุณผู้ชมครับเอางี้ก็ด้วยความเป็นธรรมจริงๆพอแม่สงสัยลุงพลเนี่ยนะฮะว่าลุงพลรู้ได้ไงว่าน้องจะอดอาหารถึงพูดตอนเจอศพอมรินทร์ทีวีเราย้อนกลับไปดูเทปฮะ ชมพู่ตายคือ14และสงสัยลุงคือ14ถูกไหม ปรากฏว่าอมรินทร์ทีวีกลับไปดูเทปวันที่15พฤษภาปรากฏว่าแม่ชมพู่ครับ ก็พูดเรื่องนี้เหมือนกับลุงพลถามว่าพูดเรื่องนี้เหมือนกับลุงพลเหมือนยังไงมีประโยคที่แม่ให้สัมภาษณ์สื่อว่าน้องน่าจะหิวค่ะและขาดอาหาร พอวันนี้แม่ตั้งข้อสงสัยลุงพลเนอะไหมฮะแต่พอไปดูเทปเก่าในอดีตเอ้าแม่ดันพูดเหมือนกับลุงพลน่ะวันที่15คุณผู้ชมฟังเสียงแม่พูดเหมือนกับลุงพลนะฮะวันที่15ฮะ
ตอนนี้เราก็ยังสงสัยเนาะว่ามันเกิดขึ้นได้จั่งใดเนาะครับ
แล้วคิดว่าน้องโดนอะไรครับ
น้องน่าจะ หิวค่ะน่าจะขาดอาหาร
อ๋อแต่น่าจะอยู่นานพอสมควรเนาะ น่าจะเอาขึ้นไปอยู่นานๆเนาะหมอบอกว่ายังไงครับเบื้องต้นที่เขาคุยด้วย
บอกว่าน้องไม่ได้โดนทำร้ายไม่แข้งขาไม่หัก
อ่า
แล้วก็ไม่ได้โดนทำร้าย
หมอบอกนะครับที่เขาแจ้งมา
ฮะ กลับไปที่ต้นเสียงเมื่อกี้นักข่าวถามว่าคิดว่าน้องโดนอะไรครับแม่ชมพู่ตอบว่าน้องน่าจะหิวค่ะและขาดอาหาร ลองฟังอีกรอบหนึ่งตรงนี้นะฮะ
ตอนนี้เราก็ยังสงสัยเนาะว่ามันเกิดขึ้นได้จั่งใดเนาะครับ
แล้วคิดว่าน้องโดนอะไรครับ
น้องน่าจะ หิวค่ะน่าจะขาดอาหาร
อ๋อแต่
คุณผู้ชมครับประโยคนี้ พอวันนี้ตัดสลับกลับมาที่แม่น้องชมพู่ฮะ แม่น้องชมพู่สงสัยว่าทำไมลุงพลพูดเรื่องน้องหิว แต่พอเราไปดูเทปเก่าแม่น้องชมพู่ก็พูดเรื่องนี้ไงฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าผมต้องให้สังคมใช้วิจารณญาณชมแล้วกันเราก็เลยเทียบคำพูดสองคนเนี่ยนะฮะลุงพลพูดวันที่14พฤษภาลุงพลบอกว่าคาดว่าเขาคงจะ
หมดอาหารที่จะให้กินแล้ว ส่วนคุณแม่พูดในวันรุ่งขึ้นนะคะ บอกว่าน้องน่าจะหิวแล้วก็ขาดอาหารค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าแม่สงสัยลุง ก็ต้องด้วยความเคารพแม่ก็เคยพูดประโยคนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าจะสงสัยมากไปกว่านี้หรือไม่ผมคงอธิบายไม่ได้ทั้งหมดนี้ไม่ได้เพื่อที่จะหักล้างใครแต่เพื่อให้สังคมฟังความจริงอย่างรอบด้านว่ามันมีประโยคที่ลุงพูดและแม่ก็พูดนะครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะนอกจากประโยคตรงจุดนี้แล้วถัดมาอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่กำลังมีการถกเถียงกันฝ้าย เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยของน้องชมพู่เนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วคุณพ่อน้องชมพู่ก็เอาจริงๆเนี่ยฮะคือมันก็มีคนสงสัยและถามพ่อกับแม่เยอะบอกเนี่ยไอ้เรื่องเป้อีกถูกไหมทำไมแพ็คกระเป๋าเตรียมของอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วให้ลุงพลขึ้นไปล่ะถ้าลูกหายเนี่ยจริงๆพ่อกับแม่ควรจะต้องขึ้นไปบนเขา